ออกจั่งซี้ บ่เคยเด้พี่น้องหวานหวาน แต่ว่าคิดอยากกินผัดเปรี้ยวหวานเดี๋ยวสิจ่งไว้ถ้าผัดเปรี้ยวหวานเพิ่นว่า สุกฉ่ำๆมันผัดบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นว่านี่เป็นหยังอันนี้
เธอก็บ่รับสาย
อ๋อมันเสียเราก็ตัดหม้องนี้ถิ้ม
ก็เลยได้ ได้ได้แต่อันจำได้ก็เลย
อืมเอาจะออกจั่งซี้ติ
ก่อนดอกเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นเดะนี่บ่เคยปอกสับปะรดจักเทื่อ มีแต่ไปซื้ออันที่เขาปอกเรียบร้อยกิน เฮ็ดแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชมปอกสับปะรดครั้งแรก มาปอกสับปะรดพี่น้องบ่เคยปอกจักเทื่อเดะนี่สับปะรดน้องเพิ่นส่งมาให้หั้นล่ะแต่ว่า กินไปแล้วลูกหนึ่งลูกหนึ่ง แต่เพิ่นปอกคือสิก็ให้เพื่อน เหลืออีกลูกหนึ่งก็สิมาปอก เคยปอกจักเทื่อเบิ่งออกมามันสิเป็นจั่งใด มีแต่ซื้อแบบสำเร็จเรียบร้อย มาปอกสับปะรดพี่น้องบ่เคยปอกจักเทื่อเดะนี่สับปะรดน้องเพิ่นส่งมาให้หั้นล่ะแต่ว่า กินไปแล้วลูกหนึ่งลูกหนึ่งหอม
ข้างไหนอยู่ข้างหลัง
หอมแห้งหอมแห้ง
บ่บ่มันระเบิดมา ทาง
โทรมาถามข่าวโอ้ เฮ็ดแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชมปอกสับปะรดครั้งแรก เคยปอกสับปะรดจักเทื่อ มีแต่ไปซื้ออันที่เขาปอกเรียบร้อยกิน ก็ให้เพื่อน เหลืออีกลูกหนึ่งก็สิมาปอก เคยปอกจักเทื่อเบิ่งออกมามันสิเป็นจั่งใด มีแต่ซื้อแบบสำเร็จเรียบร้อย อัดคลิปอยู่อย่าปากอย่าดังเลย
เธอ โทรหาพ่อนกนกกับบ่รับสาย
นี่แหละ
ลืมเอาใบว่าไปซื้อขนม
พี่น้อง เอาตาเพิ่นออก
อู้เดือดเลือดสาดเธอ
อ
อู้เดือดเลือดืสาด
ม เว้าเรื่อง
หมายทอง
เรื่องไฟไหม้ตึก
หาวอยู่
เอาหม้องนี้ออกหม้องเสีย
นั่นไง นั่นไง
ครั้งแรก อืม บ่เคยปอกสับปะรดจักเทื่อ มีแต่ไปซื้ออันที่เขาปอกเรียบร้อยกิน
อู้เดือดเลือดสาดเธอ อู้เดือดเลือดสาด
อืม เว้าเรื่อง
หมายทอง
เรื่องไฟไหม้ตึกอู้ฉ่ำๆเลยไหม นี่คือปอกบ่เป็นเด้พี่น้องลองลองเบิ่งครั้งแรกซิม อืม ได้อยู่ตอนละ ใส่มัน อืม อืม ออกจั่งซี้ บ่เคยเด้พี่น้องเอ้ย มันสิเนาะ อันนี้เป็นหยังอันนี้
เพื่อเขามารับสาย
อ๋อมันเสีย เราก็ตัดหม้องนี้ถิ้ม
ได้ได้แต่อันจำได้ก็เลย
อืมเอาจะออกจั่งซี้ติ
ก่อนดอกเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นเดะนี่ บ่นะ ซ้ำๆก็สิผัดเบิ่ง อืม มันมันมันแซ่บ โอ้ตาเฮ็ดจั่งใดล่ะ
หาวอยู่
เอาหม้องนี้ออก หม้องเสีย
นั่นไง นั่นไง
ครั้งแรก อืม เผ็ดแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชมปอกสับปะรดครั้งแรก
โอเคโอเคก่อนค่ะร้านกัน
อืม
ขอบใจจ้า ขอบใจจ้า
และเสร็จแล้ว หอม
ใหม่อยู่ข้างหลัง
หอมแห้ง หอมแห้ง
โอ้มันระเบิดมากค่ะ
โทรมาถามข่าว
โอเคโอเคก่อนค่ะร้านกัน
อืม
ขอบใจจ้า ขอบใจจ้า
และเสร็จแล้ว หอม
ใหม่อยู่ข้างหลัง
หอมแห้ง หอมแห้ง
โอ้มันระเบิดมากค่ะ
โทรมาถามข่าว
เอาเอา
บ่บ่ ก็ให้เพื่อน เหลืออีกลูกหนึ่งก็สิมาปอก เคยปอกจักเทื่อเบิ่งออกมามันสิเป็นจั่งใด มีแต่ซื้อแบบสำเร็จเรียบร้อย
ไอ้ไม้ลงไปถ่ายไปถ่ายอยู่เทิงบ่เด้
ถ้าอยู่ล่างตัว
เอาลงไปบ่
ข้อยก็เลิกงานข้อยก็แวะไปเนาะ
อ๋อมาลูกมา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 โอเคโอเคก่อนค่ะร้านกัน
อืม
ขอบใจจ้า ขอบใจจ้า
และเสร็จแล้ว หวานหวาน แต่ว่าคิดอยากกินผัดเปรี้ยวหวานเดี๋ยวสิจ่งไว้ถ้าผัดเปรี้ยวหวานเพิ่นว่า สุกฉ่ำๆมันผัดบ่ได้เพิ่นว่า โอ้หวาน ฉ่ำๆเลย ได้อยู่ตอนละใส่มัน อืม อืม
เอาเอา
บ่บ่ โอ้หวาน ฉ่ำๆเลย บ่เคยปอกสับปะรดจักเทื่อ มีแต่ไปซื้ออันที่เขาปอกเรียบร้อยกิน ลองบ่ ลองบ่
หนาวอยู่
เอามองนี่ออก
นั่นไง นั่นไง
ครั้งแรก อืม บ่เคยปอกสับปะรดจักเทื่อ มีแต่ไปซื้ออันที่เขาปอกเรียบร้อยกิน
หนาวอยู่
เอามองนี่ออก
นั่นไง นั่นไง
ครั้งแรก อืม ตากออกเบิดแหน่บ่เบิดแหน่ แต่เพิ่นปอกคือสิ
อู้เดือดเลือดสาดเด้อ อู้เดือดเลือดสาด
อืม เว้าเรื่อง
หมายทอง
เรื่องไฟไหม้ตึก
ไอ้ไม้ลงไปถ่ายไปถ่ายอยู่เพิ่งบ่เนี่ย
ถ่ายอยู่ล่างตัว
เอาลงไปบ่
ข้อยก็เลิกงานข้อยก็แวะไปเนาะ
อ๋อมาลูกมาเอามามามา
บ่นะ ซ้ำๆก็สิผัดเบิ่ง อืมมันมันมันแซ่บ อู้ตาเฮ็ดจั่งใดล่ะ มาปอกสับปะรดพี่น้องบ่เคยปอกจักเทื่อเดะนี่สับปะรดน้องเพิ่นส่งมาให้หั้นล่ะแต่ว่า กินไปแล้วลูกหนึ่งลูกหนึ่งได้อยู่ตอนละ ใส่มัน อืม อืม อัดคลิปอยู่อย่าปากอย่าดังเลย
โทร โทรหาพ่อนกนกกับบ่รับสาย
นี่แหละ
ลืมเอาใบว่าไปซื้อขนมซื้ออีหยัง
พี่น้อง เอาตาเพิ่นเอา
หน่อย
ลองบ่ ได้อยู่ตอนละ ใส่มัน อืม อืม ก็ให้เพื่อน เหลืออีกลูกหนึ่งก็สิมาปอก เคยปอกจักเทื่อเบิ่งออกมามันสิเป็นจั่งใด มีแต่ซื้อแบบสำเร็จเรียบร้อย
อู้เดือดเลือดสาดเด้อ อู้เดือดเลือดสาด
อืม เว้าเรื่อง
หมายทอง
เรื่องไฟไหม้ตึก ปอกสับปะรดบ่เป็น เพิ่นว่าตัดหัวตัดหาง หวาน แซ่บ เสียแล้ว นี่เป็นยังไง
โอ้เพื่อนก็บ่รับสาย
อ๋อมันเสียเราก็ตัดหม้องนี้ทิ่ม
ก็เลยได้ ได้ได้แต่อันจำได้ก็เลย
อืมเอาจะออกจั่งซี้ติ
สักก่อนดอกเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นเดะนี่
ย่อยเอา โอเค
อู้ฉ่ำๆเลยไหม นี่คือปอกบ่เป็นเด้อพี่น้องลองลองเบิ่งครั้งแรกซิม อืม
เอาผ้าปิดจมูกออกก่อน
เรียบร้อย หวานพี่น้องเอ้ยนี่ใส่มันก็บ่ถิ่มกินต่อ
ห้องญี่ปุ่นไม่ได้ไปเบิ่งใช่ไหมเนี่ย
อืมเรียบร้อย กันเรื่องไฟไหม้คอนโดเมื่อคืนนี่แหละ
มาเที่ยวมาถ่ายรูปแค่จ่าย
อืม อืม ก็ให้เพื่อน เหลืออีกลูกหนึ่งก็สิมาปอก เคยปอกจักเทื่อเบิ่งออกมามันสิเป็นจั่งใด มีแต่ซื้อแบบสำเร็จเรียบร้อย บ่เคยปอกสับปะรดจักเทื่อ มีแต่ไปซื้ออันที่เขาปอกเรียบร้อยกิน ลองเบิ่ง อืม
อัน
บ่เคยปอกสับปะรดจักเทื่อ